ตอนนี้ผมก็มาอยู่ บนพระธาตุดอยสุเทพ เมื่อกี้เพิ่งเวียนเทียน เอ่อ รอบพระธาตุไปนะครับ แล้วเมื่อกี้แอบซื้อระฆังมาด้วย นะครับ เดี๋ยวจะผูกกันกับเพนท์ <laughs> อ้วน <laughs> เมื่อกี้แอบเขียนชื่อ เฮ้ย ไม่ใช่ ด้านนี้เป็นราคา มีเขียนชื่อสองคนไปแล้วนะ ปกรณ์ลำกับปารณัทพัชชู เดี๋ยวจะแขวนไหนดีอะ อยากแขวนรูๆแบบเนี้ย อ้วน แขวนนี้ไหม
พี่โดมพี่โดมเขาเขากล้องโดมถ่าย
แขวนก่อน
ถ่ายถ่ายมุมเนี้ย
เฮ้ย ทิ่มไม่ได้ฮะ แขวนเหรอ อ่า แจ๋ว ขอพรก่อนเนาะ ขอว่าอะไรดี อ่า ขอให้มีชื่อเสียงโด่งดังยิ่งยิ่งขึ้นไปในทางที่ดี ชีวิตรุ่งเรือง มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ในปี สองพันสิบเอ็ด สาธุ เฮ้ๆ แล้วนี่คือระฆังของผมที่ผมแขวนไว้นะครับ ขอลำ เป็นไงบ้างแขวนแล้ว <laughs> เดี๋ยวถ่ายไว้ดูต่อ